ถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆชาวนาของเราเนี่ยหรือพวกพ่อค้าขายเนี่ย ทำเงินไว้มากๆแล้วก็ไปฝากไว้ธนาคารนะ ได้เยอะก้อนโตเลยใช่ไหม ทำบาปมากๆก็ไปฝากธนาคารบาปไหม มันก็ได้เยอะก้อนโตเหมือนกันนะ เนี่ย นี่คือเราทำบุญเอาไว้มากๆมัน เหมือนกับเราไปฝากไว้ในธนาคารธนาคารอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวเราเองอยู่ที่ใจเราเนี่ย มันเต็มอยู่ในใจเราเลยหมดเลยเอามาเป็นทุกข์ทุกข์กันทั้งวันทุกข์กันทั้งคืนทุกข์กันทั้งปีทั้งชาติใช่ไหม เนี่ย ถ้าเรา ทำให้กุศลมูล ให้กุศลมูลเนี่ย เกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น มันอยู่ในช่องเดียวกันใช่ไหม มันก็จะเบียดบาปอกุศลมูลเนี่ย หลุดไปหายไปหายไปในที่สุดอกุศลมูลหมดเลยจากแก้วใช่ไหม เหลือแต่ กุศลบาปหมด เราถึงจะได้ สิ่งที่เราปรารถนาตัวนี้ ถ้าเรามีแต่ปรารถนาให้ได้ตามนี้ตามนี้ตาม ฟังธรรมแล้วเนี่ยไม่ทำตามพระศาสดาพระศาสดาบอกว่าให้ดับอกุศลมูลทิ้ง สร้างกุศลมูลขึ้นให้มากๆเพื่อให้มันมาดับให้มาเบียดอกุศลมูลออก เราไม่ได้ทำ
เขามาแล้ว
เมื่อเราไม่ได้ทำแล้วมันก็ยังอยู่คงเดิมใช่ไหม
ฮัลโหลจ้า
หรือทำน้อยมันก็ยังไม่พอที่จะเบียดมันไปได้
ไม่มีก็มีแค่กระเป๋า
เราก็เลยยังไม่พ้นไง
ไม่มีไม่มีเลย
จริงไหมตรงนี้ ถ้าเรา
ได้ได้ได้
เบียดมันออกไป กายล่ะ ทำไมเรายังเป็นทุกข์กายอยู่กายเรากายมันเป็นกรรมเก่ามันย่อมได้รับกรรมของมัน นอกจากมันตายแต่กายทำลายไปปุ๊บเนี่ย มันถึงจะสิ้น
อะไรนะ
เราถึงจะได้ไปที่ดี
เขาบอกเดี๋ยวร้านกระดานเธอ
นะ
อ๋อ เออ
อยู่ตรงไหนวะเขาให้เดินไปตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะบอกอีกทีว่าจะไปยังไงนะ นะ อ่า ไอพี่ตุ๊กตาเข้าไปก่อน
โอเค
แล้วเข้ามาไม่ได้เหรอ
ก็อยู่ตรงไหนอะ
ไหนวะเนี่ยเขาส่งมาเนี่ยตรงไหนเนี่ย
หน้าปากซอยเลยมั้ง
อุ้ย
หน้าไม่หน้าทางเข้าน้องนี่แหละตรงนี้แหละ
ตรงนี้เหรอ
ตรงเนี้ยอ่า
อ่ะเดี๋ยวหนูเดินไปส่งพี่ตาหน่อยขออนุญาตนะคะ
ไปไปไป
เดี๋ยวขอเดินไปส่งพี่ตาแป๊บนึง
ปิดก่อน ปิดไป ปิดไป ปิดก่อน